บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภค วันนี้ ชวนพี่น้องมาคิดในเรื่องนี้ เรื่องอุปโภคบริโภค เกิดความสงสัยเกิดขึ้น ในความเข้าใจของเราหรือในความคิดของเรา สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภค คุยเฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะ ไอ้เรื่องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องศาสนกิจเอาเอากองไว้ก่อน นะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของอื่นๆนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์หลักความเชื่ออัลลอฮ์อยู่ยังไงมาลาอิกะห์เป็นยังไงอันนั้นเอากองไว้ก่อน วันนี้ชวนพี่น้องมาคิด เกี่ยวกับเรื่องความสงสัยที่มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกเกิดขึ้นกับความคิดของเราในเรื่องของอุปโภคบริโภค เราจะทำอย่างไร จะแก้ปัญหาอย่างไร สงสัย พี่น้องครับ เรื่องของการสงสัยนี่เกิดขึ้น กับชีวิตของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ อัลลอฮ์ให้เกิดข้อสงสัยเกิดขึ้น ซึ่งในนั้นเนี่ยมีฮิกมะห์ มีวิทยาปัญญามีเหตุแล้วก็มีผลที่อัลลอฮ์ให้เป็นไปตามนั้น เกิดความสงสัย ในเมื่อเกิดความสงสัยแล้ว ศาสนาอิสลามเนี่ยสอนผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่างไร มันมีอยู่สี่ขั้นตอนที่วันนี้จะได้ อธิบายให้พี่น้องได้รับทราบ เพื่อว่าเราจะได้ หลุดพ้นจากข้อสงสัย แล้วข้อสงสัยตรงนั้นจะนำไปสู่ความสุขใจ ที่เราได้สยบหรือคลี่คลายความสงสัยตรงนั้นไปได้ ก่อนอื่นอยากจะอ่านพี่น้องอ่านหะดีษบทหนึ่งให้พี่น้องได้รับทราบซะก่อน นะครับว่า สิ่งที่เป็นข้อสงสัยเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร และเดี๋ยวเราจะได้ไปรู้กันนะครับว่าวิธีการคลี่คลายความสงสัยออกไปจากจิตใจเนี่ยทำอย่างไร แล้วก็จะทำอย่างไรให้เรามีจุดยืนแห่งการปฏิบัติ ในลักษณะที่ถูกต้องใสสะอาดที่สุดในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อานิลฮัสซันอิบนุอาลียิน อิบนุอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดะมายะรีบุกะอิลามาลายะรีบุกะ ท่านฮัสซัน นะครับเป็นหลานชายของท่านนบี ซึ่งเป็นบุตรของท่านอาลียิบนอบีตอลิบ อาลียิบนอบีตอลิบก็เป็นลูกเขย ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้แต่งงานกับท่านหญิงฟาติมะห์ บางรายงานหะดีษบอกอย่างนี้ว่าท่านฮัสซันรายงานว่าฉันท่องจำเรื่องนี้มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นประโยคสั้นๆดะมายะรีบุกะอิลามาลายะรีบุกะ เจ้าจงละทิ้งสิ่งที่ทำให้เจ้านั้นเกิดความ สงสัยหวาดระแวงออกไปจากจิตใจ ทิ้งมันออกไปจากจิตใจแล้วจงยึดถือสิ่งที่ ไม่ทำให้จิตใจของเจ้านั้นเกิดความสงสัยเกิดความหวาดระแวง อันนี้เป็นฐานเดิม ไอ้เรื่องสงสัยละเอาไว้ก่อน จะทำในสิ่งที่ไม่เกิดความสงสัยจะทำในสิ่งที่ เกิดความชัดเจนเกิดความใสสะอาดที่สุดในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้ใช้ครอบคลุมเกี่ยวกับภารกิจในศาสนาทั้งหมด ทิ้งสิ่งสงสัย แล้วก็ไปยึดทำในสิ่งที่ไม่เกิดข้อสงสัย มีความชัดเจน มีความชัดเจนแล้วก็มีความใสสะอาดไม่เกิดความมุนอะไรขุ่นมัวไม่เกิดสีเทาๆเป็นสีขาวที่ใสสะอาดที่เราจะยึดถือปฏิบัติสิ่งเหล่านั้น ทีนี้เมื่อเราได้รับรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เราก็มาดูนะเราจะปฏิบัติ เกี่ยวกับคำสั่งคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไร เมื่อมีการสงสัยเกิดขึ้นในเรื่องใดก็ตามแต่พี่น้องครับ ผู้ศรัทธาจะต้องกลับมาดู มาสู่บัญญัติของอิสลาม เพื่อที่จะได้ทราบว่า สิ่งที่เกิดข้อสงสัยตรงนั้น มันมีข้อตัดสินอย่างไรในหลักการอิสลาม ด้วยการกระทำสี่ขั้นตอนดังต่อไปนี้ อันนี้เอาเฉพาะในเรื่องอุปโภคบริโภคก่อนนะ ไอ้เรื่องอะกีดะห์เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง ไอ้เรื่องของอิบาดะห์ เรื่องศาสนกิจอันนั้นก็ต้องคุยนะครับสักตอนหนึ่งเลยเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจ หรือในเรื่องของเกี่ยวข้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์อยู่อย่างไรมาลาอิกะฮ์เป็นอย่างไรยินมันเป็นยังไงเกิดสงสัยในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะปฏิบัติตนอย่างไรอันนี้เอากองไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าที่สวมใส่ ทั้งอุปโภคทั้งบริโภคเนี่ย ปฏิบัติตามขั้นตอนสี่ประการดังต่อไปนี้เพื่อที่จะสยบข้อสงสัยเพื่อที่จะกำจัดความสงสัยความหวาดระแวงออกไปจากจิตใจ เพราะหะดีษที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ท่านนบีบอกว่าดะมายารีบุกะอิลามาลายารีบุกะ จงทิ้งไป สิ่งที่เกิดความหวาดระแวง สิ่งที่เกิดเป็นข้อสงสัยทิ้งมันไป แล้วมายึดถือปฏิบัติในสิ่งที่ไม่มีความสงสัยในสิ่งที่ชัดเจนแล้วมาปฏิบัติในเรื่องนั้น ขั้นตอนที่หนึ่งพี่น้อง เวลาเราสงสัยเรื่อง เครื่องอุปโภคบริโภค สงสัยว่าอาหารนี่มันจะ ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลนั่นเนี่ย เนี่ยตรงนี้อ่านไม่ค่อยออกมันจะมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่หรือเปล่า หรือส่วนประกอบของมันเนี่ยมีเจลาตินผสมอยู่เอเจลาตินเนี่ยทราบข่าวว่ามันมาจากอะไรนะสกัดมาจากหมูจากหนังหมูหรืออะไรก็ตามแต่ เราเกิดข้อสงสัย ถ้าเกิดสงสัยแบบนี้นะหยุดภารกิจตรงนั้นเอาไว้ชั่วขณะ หยุดเอาไว้ก่อนพี่น้องหยุดไว้ชั่วขณะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อใช้เวลาค้นหาความชัดเจนว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ฮาลาลหรือเป็นเรื่องที่ฮารอม ทั้งอุปโภคและบริโภคใช้กฎเกณฑ์ตรงนี้เป็นบรรทัดฐาน ดังนั้นเราก็จะอยู่บนความใสสะอาดสิ อันเนี้ยมันคลุมเครือเอ๊ยยังไม่ชัดเจนเลยว่ามันจะฮาลาลหรือมันจะฮารอม เราก็ต้องหยุดไว้ก่อน พฤติกรรมที่ศาสนาเรียกร้องให้หยุดเอาไว้ก่อนตรงนี้แหละมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เรานั้นไม่ถลำตัวเข้าไปปฏิบัติสิ่งที่มันยังคลุมเครืออยู่ สิ่งคลุมเครือที่อยู่ต่อหน้าเรา บางทีอาจจะอยู่ในซีกที่ฮารามก็ได้บางทีอาจจะอยู่ในซีกที่ฮาลาลก็ได้แต่เราหยุดไว้ก่อน ไอ้การหยุดเอาไว้ก่อนตรงนี้แหละเป็นความใสสะอาดที่ท่านนบีใช้ให้เราดำรงตนอยู่อย่างนี้ ไม่ให้ไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่มันฮารามหรือสิ่งที่มันยังไม่แน่ชัดว่าจะฮารามหรือหรือจะฮาลาลกันแน่ เราจงหยุดสิ่งเหล่านั้นไว้ก่อน อาผู้หญิงคนหนึ่ง ไปซื้อผ้าฮิญาบมาพอคลุมฮิญาบเรียบร้อยแล้วโอ้โหส่องกระจกดูมันดูเด่นมันดูแวววาว มันดูสวยงามมันดูระยิบระยับ เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะ ฮิญาบแฟชั่นเนี่ย ฮิญาบที่มันคุมแล้วมันรู้สึกอาราอารามมันรู้สึกแวววาวมันรู้สึกเด่นขึ้นมาอันเนื่องมาจากมีเครื่องประดับอะไรต่างๆระยงระยางเต็มไปหมดเลยสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะฮาลาลหรือเปล่านะพอดูแล้วเราดูที่กระจกส่องตัวเราเองดูเนี่ยเรายังเห็นว่าโอ้โหมันดูแล้วแวววาวมันทำให้เราเด่นขึ้นมามากเลย เอ๊ะมันดึงดูดสายตาเพศตรงข้ามเอ๊ะมันจะฮาลาลหรือเปล่ามันจะอนุมัติหรือเปล่า หยุดภารกิจตรงนั้นเอาไว้ก่อน เรื่องอาหารการกินสงสัยว่าเอ๊ะคนเนี่ยมันไม่ใช่มุสลิมนี่แล้วก็มันมาแต่งกายคุมฮิญาบอย่างเนี้ยให้สลามมันก็รับไม่เป็นหรือว่าเอาละมันก็ไม่ได้แต่งกายคุมฮิญาบแต่ที่ตู้ของมันมีอัลลอฮ์มุฮัมมัดอยู่ให้สลามมันก็ไม่พูดอะไรเอ๊ะสงสัยหยุดเอาไว้ก่อน เรื่องบริโภคสงสัยหยุดเอาไว้ก่อนเรื่องอุปโภคการแต่งกายการปฏิบัติอะไรหยุดเอาไว้ก่อนสงสัย นี่คือหน้าที่ประการแรก ประการที่สอง พอหยุดแล้วสอบถามจากบรรดาผู้รู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง สอบถามจากบรรดาผู้รู้ นี่อาจารย์ฉันซื้อผ้าฮิญาบมาเนี่ยดูแล้วพอใส่แล้วมันอาราอารามมันแวววาวมันสวยงามมันเด่นขึ้นมามีเครื่องประดับที่ที่ผ้าฮิญาบนี่เยอะเลยเอ๊ะมันจะเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไหม บรรดาคณาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟัง อ๋อมีกฎอยู่ข้อหนึ่งผ้าฮิญาบเนี่ยมีกฎทั้งหมดอยู่แปดข้อนะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาคุยให้ฟัง ผ้าฮิญาบสำหรับมุสลิมะมีกฎเกณฑ์อยู่แปดข้อ ที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าไปละเมิดกฎข้อหนึ่งข้อใด ตรงนั้นถือว่าเป็นการคุมฮิญาบที่ไม่ถูกต้องเกิดโทษในการคุมฮิญาบ ข้อข้อหนึ่งหนึ่งในแปดข้อตรงนั้นก็คือ ฮิญาบนั้นมันเป็นซีนะ มันเป็นความเพลิดเพลินมันเป็นความอาราอารามที่มีเครื่องประดับติดอยู่ที่ผ้าฮิญาบตรงนั้น เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแปลว่าฮิญาบแฟชั่นเอามาใช้กับมุสลิมะไม่ได้ ผู้รู้ก็จะอธิบาย นะครับบอกกล่าวให้แก่คนที่ถามไปเนี่ยให้ได้รับทราบว่าตรงนี้ไม่ถูกต้องนะพี่น้องนะ เวลาจะคุมฮิญาบ ต้องไม่เป็นฮิญาบที่ดึงดูดสายตาเพศตรงข้ามที่หันมามองจะต้องไม่มีเครื่องประดับ จะต้องไม่มีซีนะไม่มีเครื่องประดับที่มันดูอาราอารามเพลิดเพลินหรือว่าวิจิตรการตาอันนี้ไม่ได้นะก็จะเตือน พอรู้แล้วปั๊บอ๋อฮิญาบแฟชั่น เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในหลักการอิสลามเลิกเลยฮิญาบอันนี้ นะครับไปไปตกแต่งเอาเครื่องประดงประดับอะไรออกซะ ผู้หญิงออกนอกบ้านเวลาคุมคุมฮิญาบเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยที่สุด มิดชิดที่สุด ให้อยู่ในระดับที่เรียบง่ายที่สุด ไม่เป็นจุดเด่น นั่นแหละคือฮิญาบที่ถูกต้อง ประการหนึ่งของของฮิญาบของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอในเรื่องของการบริโภคเป็นยังไง สอบถามสิครับพี่น้องเอเจลาตินเนี่ยมันยังไงอาจารย์แล้วก็ไอ้เรื่องเนี่ยมันมีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยังไง คณาจารย์ก็จะใช้การวินิจฉัยค้นคว้าหาหลักฐานมาอธิบายให้เราได้รับทราบ พอเรารู้หุกกลมของมันอย่างชัดเจนแล้วนั่นแหละเราจะเดินต่อจะบริโภคต่อหรือไม่บริโภคต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะตัดสินใจแล้วว่าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ขนาดไหน ถ้ารู้แล้วบรรดาผู้รู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากๆเป็นผู้รู้ที่จริงๆไม่ใช่ผู้รู้กำมะลอนะบอกกับเราว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ฮารามนะ เราก็ต้องออกห่าง แปลว่าเราก็อยู่บนความใสสะอาดแล้ว ไม่ได้ปฏิบัติในสิ่งที่คลุมเครือเพราะความคลุมเครือนั้นบางทีอาจจะอยู่ในซีกที่ฮารามบางทีอาจจะอยู่ในซีกที่ฮาลาล เรายังไม่ปฏิบัติก่อน พอมาสอบถามความเป็นจริงปั๊บโอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฮาราม เราก็พ้นแปลว่าเราอยู่บนความใสสะอาดตามที่ท่านนบีใช้ให้เราอยู่บนทางที่ใสสะอาดนะครับ สองข้อแล้วนะเกิดข้อสงสัยในเรื่องของอุปโภคบริโภคพี่น้องหยุดตรงนั้นไว้ชั่วคราวสองสอบถามจากบรรดาผู้รู้สาม ค้นคว้าจากตำรับตำราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา นอกจากสอบถามผู้รู้แล้วบางทีเราสามารถที่จะค้นคว้าต่อได้ค้นคว้าสิครับพี่น้อง อิจติฮาดขนขวายซะ มีหลักฐานอย่างไรหลักฐานห้ามตรงนี้เป็นอย่างไรชัดเจนไหมเป็นหะดีษที่ถูกต้องไหมอันเนี้ยข้อที่สามนี่จะใช้กับระดับของคนที่พอที่จะค้นคว้าหาตัวบทหลักฐานมาตัดสิน กับสิ่งที่ตนเองเกิดความสงสัย ข้อที่สามนี่อาจจะอยู่คล้ายๆกับว่าไม่ได้ครอบคลุมถึงคนในสังคมทั้งหมดแต่ข้อหนึ่งกับข้อสองนี่ครอบคลุมเลยสงสัยในเรื่องใดหยุดไว้ก่อนสอบถามผู้รู้ซะเพื่อที่จะได้หุกกลมข้อตัดสินที่ถูกต้อง ข้อที่สี่ ตรงนี้สามารถที่จะปฏิบัติได้ทุกคนก็คือ หลังจากที่ทราบแล้วว่ากฎเกณฑ์ต่างๆในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันชัดเจนแล้ว ให้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮ์ ขอได้โปรดทำให้ ให้สิ่งที่ข้าพระองค์เกิดข้อสงสัยตรงเนี้ย หลังจากที่ข้าพระองค์ได้เรียนรู้สอบถามแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ตัดสินอย่างถูกต้องเลยเถิดยาอัลลอฮ์ ถ้าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องยาอัลลอฮ์ได้โปรดดลใจข้าพระองค์ให้ทิ้งสิ่งที่คลุมเครือตรงนี้สิ่งที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ด้วยเถิด นะขอดุอาเลยทั้งสี่แนวทางตรงนี้ เอามาปฏิบัติกับตัวเอง เอามาคิดตึกตองปฏิบัติกับตัวเองในยามที่เกิดข้อสงสัยในเรื่องของ เครื่องอุปโภคและก็บริโภค นี่แหละมันก็จะทำให้เราหรือทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่อาจจะนำเราไปสู่ของฮารามก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องคลุมเครือนี่คือจุดยืนของผู้ศรัทธาเรื่องสงสัยเรื่องหวาดระแวงนี่คือจุดยืนของผู้ศรัทธาที่จะต้องปฏิบัติหรือกำจัดความสงสัยความหวาดระแวงออกไปจากจิตใจของเราด้วยหนทางทั้งสี่ประการที่ผมได้บอกกับพี่น้องตรงนี้ไป เพื่อที่จะให้เราได้อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็อยู่ในกรอบของความถูกต้องให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์